กับผมนายร้อย Jitti Preesing ชั้นปีที่ 3กองสังคมศาสตร์ภาคการพละหนึ่งที่3ครับ การลาดตระเวน การลาดตระเวนเป็นการปฏิบัติภารกิจเพื่อรวบรวมข่าวสาร หรือปฏิบัติการรบระดับหมวดหรือหมู่ปืนเล็ก สามารถทำการลาดตระเวนได้ 3 แบบ คือ 1. การลาดตระเวนรบ 2. การลาดตระเวนหาข่าว 3. การลาดตระเวนสะกดรอย การลาดตระเวนรบมี 2 แบบ คือ 1. การซุ่มโจมตี 2. การตีฉกฉวย การจัดกำลัง การลาดตระเวนรบมี2ลักษณะได้แก่ 1. การจัดแบบทั่วไป คือ การจัดที่มีกองหมวดและแบ่งส่วนย่อยลงมา เรียกว่า ส่วนโจมตี ส่วนสนับสนุน และส่วนรองป้องกัน ปกติพวกหมวดจะเป็นผู้รับส่วนโจมตี 2. การจัดแบบพิเศษจัดกำลังเป็นส่วนเช่นเดียวกับการจัดแบบปกติ ได้แก่ส่วนโจมตี ส่วนสนับสนุน และส่วนรองป้องกัน แต่มีจัดเป็นชุดเพื่อความมุ่งหมายพิเศษ คือ ชุดตรวจค้น ชุดทำลาย ชุดคุมเชลยศึก ชุดบันทึกภาพ ชุดพยาบาล การลาดตระเวนหาข่าว มีการจัดกำลังแบ่งออกเป็น2ส่วน คือ 1. ส่วนหาข่าว 2. ส่วนป้องกัน การลาดตระเวนมี 3 อย่าง คือ 1. การลาดตระเวนเป็นพื้นที่ 2. การลาดตระเวนเป็นเขต 3. การลาดตระเวนเส้นทางครับ